ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเนื้อหาในหน่วยที่2ในเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์และการบำรุงรักษานะครับ มาดูว่านะครับในเนื้อหาในหน่วยที่ 2 มีหัวข้อ อะไรบ้างนะครับที่เราจะศึกษากันนะครับ มาดูหัวข้อแรกนะครับ ความหมายของคอมพิวเตอร์นะครับ หมายถึงนะครับ เครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับที่ทำหน้าที่รับข้อมูลจัดเก็บและก็ประมวลผลข้อมูลสารสนเทศต่างๆนะครับ มาดูขั้นตอน การทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมี หน่วยรับข้อมูล หน่วยประมวลผล หน่วยแสดงผล หน่วยจัดเก็บข้อมูล หน่วยสื่อสารข้อมูลนะครับ นี่คือภาพนะครับ ของ กระบวนการในขั้นตอนทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมี Input นะครับ อุปกรณ์ของ Input ก็จะมีไมโครโฟนนะครับ คีย์บอร์ดนะครับ เมาส์ สแกนเนอร์นะครับ ส่วน Process หรือ CPU หรือหน่วยประมวลผลกลางนะครับ อันนี้ Storage คือหน่วย ความจำนะครับ เป็นรูปแบบของหน่วยความจำสำรองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ส่วน Output นะครับ ก็จะพวกอุปกรณ์หน้าจออย่างเงี้ยครับ มอนิเตอร์อะไรประมาณนี้ครับ มาดูหัวข้อถัดไปนะครับ ข้อดีของคอมพิวเตอร์นะครับ มีความเร็วนะครับ ความน่าเชื่อถือนะครับ ความถูกต้องแม่นยำนะครับ เก็บข้อมูลจำนวนมากนะครับ ย้ายข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับ วิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์นะครับ เริ่มจากลูกคิดนะครับ เป็นเครื่องคำนวณเครื่องแรกครับที่มนุษย์ได้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมาครับโดยชาวจีนครับ และยังใช้งานอยู่ในปัจจุบันนะครับ มีลักษณะต่างๆออกไปนะครับ ลักษณะของลูกคิดจีนจึงมีตัวนับรางบน2แถวนะครับ อันต่อมานะครับ แท่งเนเปียนะครับ เป็นเครื่องมือที่ประกอบไปด้วยแท่งไม้ตีเส้นนะครับ เป็นตารางคำนวณได้หลายแท่งนะครับ เอาไว้สำหรับคำนวณครับ แต่ละแท่งจะมีตัวเลขเขียนกำกับไว้นะครับ เมื่อต้องการผลลัพธ์ก็หยิบแท่งที่ใช้ระบุตัวเลขครับ แต่ละหลักมาอ่าน แล้วก็แท่งดัชนีนะครับ ที่มีตัวเลข0ถึง9จะได้คำตอบนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับ วิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์นะครับ อันแรกครับไม้บรรทัดคำนวณนะครับ slide ruler นะครับ คิดค้นโดยวิลเลียม ออเตสนะครับ โดยนะครับ อัลกอริทึมของเนเปียนะครับ มาเขียนเป็น สเกลบนแท่งไม้ครับ เพื่อใช้ในการคำนวณนะครับ อันที่2นะครับ เครื่องคำนวณของปาสคาลนะครับ คิดค้นโดย เบสปาสคาลครับถือเป็นเครื่องคำนวณ ใช้เฟืองเครื่องแรกนะครับดังภาพนะครับ เครื่องต่อมานะครับ คือเครื่องคำนวณของ ไลนิสนะครับตัวนี้นะครับ คิดค้นโดยก็อตฟริดวินเฮมนะครับ ไลนิสนะครับตอนนี้ได้ทำการปรับปรุงเครื่องคำนวณของปัสคาลครับให้มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะครับ โดยการปรับฟันเฟืองใหม่นะครับให้มีความสามารถคูณหรือหารได้นะครับแต่เดิมทำได้เฉพาะการบวกและลบเท่านั้นนะครับ ดังภาพนะครับเมื่อกี้ เครื่องต่อมานะครับเครื่องผลต่างของ บาเบจนะครับตัวนี้คิดค้นโดยชาญ บาเบจนะครับ เป็นเครื่องคำนวณที่มีฟันเฟืองจำนวนมากครับและสามารถคำนวณค่าของตารางได้อัตโนมัติครับและยังส่งผลลัพธ์ ไป ตอกลงบนแป้นพิมพ์นะครับตัวนี้ดังภาพนะครับ เครื่องต่อมานะครับก็คือเครื่องวิเคราะห์ของบาเบจเหมือนกันนะครับ ต่อมาได้พัฒนาเครื่องวิเคราะห์ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับหน่วยความจำซึ่งมีความ ซึ่งก็คือฟันเฟืองนะครับ2ก็คือหน่วยคำนวณที่สามารถบวกลบคูณหารได้นะครับ 3 บัตรปฏิบัตินะครับคล้ายๆกับบัตรเจาะรูนะครับ ใช้เป็นตัวเลือก ว่าจะคำนวณอะไรนะครับ บัตรตัวแปรนะครับอันที่4นะครับใช้เลือกว่าจะใช้ข้อมูลจากหน่วยความจำใดนะครับ ข้อ5ก็คือส่วนแสดงผลคือเครื่องพิมพ์นะครับหรือเครื่องจอบัตรนะครับ แล้วก็ อันต่อมานะครับบุคคลที่นำแนวความคิดของ แบบเบสมาสร้างเครื่องนะครับก็คือลูกชายของแบบเบส ชื่อเฮนรี่นะครับในปี 1910 นะครับ จากการคำนวณนะครับด้วยเครื่องวิเคราะห์นี้นะครับมีลักษณะใกล้เคียงกับส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันนะครับ
ขณะนี้เวลา 14:30 นาทีหมดเวลาเรียนรุ่นที่ 6 ค่ะ
จึงทำให้ชาลแบบเบจนะครับ ได้รับการยกย่องนะครับว่าเป็นบิดาแห่งคอมพิวเตอร์นะครับ
Now, 2:30.
อันนี้คือ
It's time for the seventh period.
ภาพด้านซ้ายมือของผมก็คือชาลแบบเบจนะครับตอนนี้คือเครื่องอุปกรณ์คำนวณนะครับ ต่อมานะครับเป็นเครื่องคำนวณขนาดเล็กที่ใช้หลอดสุญญากาศหรือว่า ABC นะครับถือเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ระบบดิจิตอลเครื่องแรกนะครับ อันนี้คือ เป็นเครื่องแรกเลยนะครับ เครื่องต่อมา Mark 1 นะครับเครื่องคำนวณอิเล็กทรอนิกส์ของ IBM นะครับ โทมัส เจ วัตสันนะครับเป็นคนคิดค้น ENIAC นะครับเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลกนะครับ คิดค้นโดยดร.จอห์น W. มอสลีย์นะครับและจอห์น เพสเปอร์ เอ็กเคิลนะครับ เป็นคนคิดค้นนะครับ ยุคที่1นะครับ ยุคหลอดสุญญากาศครับใช้เทคโนโลยีหลอดสุญญากาศนะครับตอนนี้ในยุคนี้เริ่มตั้งแต่ปีคศ 1951 ถึง 1958 ครับตัวเครื่องใหญ่ใช้กำลังไฟสูงนะครับเกิดความร้อนสูงนะครับตัวนี้ หลังภาพนะครับเป็นหลอดสุญญากาศ ยุคที่ 2 คือยุคทรานซิสเตอร์นะครับ เทคโนโลยีทรานซิสเตอร์นะครับ มีขนาดเล็กกว่าหลอดสุญญากาศครับ มีความจำที่สูงกว่า ไม่เสียเวลาในการ warm up ใช้พลังงานต่ำนะครับ อันนี้คือภาพของทรานซิสเตอร์นะครับ ยุคที่ 3 นะครับ ยุควงจรรวมนะครับ มีการพัฒนาวงจร หรือว่าแผงวงจรรวมนะครับ หรือว่า IC นะครับ เป็นวงจรไมโครอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่มีขนาดเล็กและบางครับ น่าเชื่อถือมากกว่าความเร็วสูงขึ้นนะครับ และทำให้ขนาดของคอมพิวเตอร์เล็กลงนะครับ หลังภาพเมื่อกี้นะครับ ยุคที่ 4 ยุค VLIS นะครับ โทษทีนะครับ ยุค VLSI นะครับ เป็นยุคของวงจรนะครับ เป็นวงจรรวมนะครับ ประกอบไปด้วยวงจรอิเล็กทรอนิกส์หลายพันวงจรนะครับ ไว้บนแผงซิลิคอนนะครับ ซึ่งเป็นชิปขนาดเล็กนะครับ ที่ถูกนำมาใช้เป็นชิปหน่วยความจำนะครับ ดังภาพที่เห็นนะครับ ยุคที่ 5 นะครับ ยุคเครือข่ายนะครับ การพัฒนาวงจร VLSI นะครับ มีความต่อเนื่องและรวดเร็วนะครับ สามารถบรรจุทรานซิสเตอร์ลงบนแผ่นซิลิคอนขนาดเล็กครับ คอมพิวเตอร์มีขีดความสามารถเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ยุคนี้จะมีความพยายามนะครับ ในการประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์กับงานได้หลายประเภทนะครับ ประเภทของคอมพิวเตอร์นะครับจำแนกได้เป็น 5 ชนิดนะครับ โดยพิจารณาจากความสามารถในการจัดเก็บข้อมูลและก็ความเร็วในการประมวลผลเป็นหลักนะครับ ดังนี้นะครับ ประเภทที่ 1 นะครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์ประเภทที่2เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ประเภทที่3มินิคอมพิวเตอร์ประเภทที่4เวิร์กสเตชันประเภทที่5ไมโครคอมพิวเตอร์หรือ Personal or Personal Computer นะครับ มาดูอันแรกครับซูเปอร์คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เหมาะสำหรับการรับและแสดงผลจำนวนมากนะครับ ใช้ในงานวิเคราะห์และการคำนวณทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ประเภทที่ 2 คือเมนเฟรมคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ราคาสูงมักอยู่ในศูนย์คอมพิวเตอร์หลักขององค์การนะครับ หรือว่าขององค์กรครับ และต้องอยู่ในห้องที่มี การควบคุมอุณหภูมินะครับ และมีการดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ ประเภทที่ 3 นะครับ เป็นมินิคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดกลางครับ นิยมใช้ในส่วนของธุรกิจขนาดใหญ่ เช่น ระบบการจองห้องพักในโรงแรมนะครับ ขนาดใหญ่ การควบคุมเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ประเภทที่ 4 นะครับ Workstation นะครับ ลักษณะคล้ายคอมพิวเตอร์ PC นะครับ แต่แตกต่างที่สมรรถนะนะครับ Workstation จะเป็นการประมวลผลที่เร็วกว่านะครับ บางทีจะถูกเรียกว่า Super Micro Computer นะครับ งานส่วนใหญ่ที่ใช้นะครับ เกี่ยวกับตัวเลขทางสถิติระดับสูงครับ งานด้านกราฟิก หรือใช้เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์สำหรับเก็บข้อมูลนะครับ ประเภทที่ 5 ครับไมโครคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเล็กนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานทั่วไปจะเรียกว่าคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลหรือ Personal Computer หรือว่า PC นะครับ ซึ่งเรียกรวมทั้งเครื่องเดสก์ท็อปโน้ตบุ๊กแล้วก็ แล็ปท็อปนะครับ แล้วก็ PDA นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ในหน่วยที่ 2 ก็มี เนื้อหาสาระ สำหรับการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ